เขาก็แสดงความเสียใจโดยการเปลี่ยนโทนสีเพจ
ค่ะ
Facebook อย่าให้บอกเลยนะครับคนเข้าไปคอมเมนต์ขนาดไหนผมนั่งอ่านเนี่ย ด่าล้วนๆ อาจจะมีชมสตงหรือเข้าใจสตงผมว่าไม่ถึง 10% ล่าสุดอาเมเธอเล่าสิเขาแสดงความเสียใจนะหลายคนบอกว่าสตงขยับอะไรยังไงบ้างนอกจากเอกสาร2แผ่นถึงคนในองค์กรสูดลมหายใจลึกๆกำมือกันให้แน่นๆแล้วก็อีกอันหนึ่งแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดสตงเปลี่ยนหัว
ค่ะ อืม อืม อืม
Facebook ทีมงานเอาบาลงก่อนนะครับเอาบาลงก่อนครับเผื่อว่าคนทั้งประเทศจะได้เข้าไปร่วมกันแสดงความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยสตงจะได้ไปจับมือกับสตงเพจสตงเขียนว่า
ก็เริ่มต้นเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อนโปรไฟล์เป็นขาวดำค่ะแล้วก็ปกหน้าเนี่ยที่เป็นขาวดำเขียนว่าสตง.ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อความสูญเสียจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและได้เร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มกำลังความสามารถพร้อมตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นและได้ชี้แจงให้ทุกท่านทราบโดยเร็วต่อไปค่ะ นี่เป็นการเขียนชี้แจงเอาไว้
เพราะฉะนั้นถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยโปรไฟล์เปลี่ยนยังไงเราทำข้อมูลให้ดูเปิดเพจเต็มจอเลยจ้ะ เขาก็ได้แสดงความเสียใจและเข้าใจแต่เขาไม่พูดนะฮะและเขาก็ไม่เปิดหน้าแถลงด้วยนะฮะแม้ว่าทุกคนบอกสตงไปไหน
ค่ะ
ก็เงียบนะฮะ แต่ต้องยอมรับว่าสตงก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับเขาเอาพวงหรีดแล้วก็นำเงินบางส่วนเนี่ยไปมอบให้กับครอบครัวคนตายเขาไปนะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมสตงด้วยแต่ก็อย่างที่บุ๋มเขาเขียนแหละ ข้อเขียนมันไม่มีเสียงสตงไปไหน อันนี้พูดให้ และยังไม่จบฮะ ขณะที่วันนี้ผมอยากให้ดูเพราะเสียดายอาคารถล่มซะก่อน เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ คือมุมหนึ่งเนี่ยที่อาคารถล่มมันเลยทำให้เห็นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะโครงการซึ่งเกี่ยวกับทุนจีนบริษัท China Level Number 10 นี่ยังไม่จบนะสตงที่เงียบเนี่ยเพราะวันนี้ DSI กำลังสาวอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ค่ะ
ล่าสุดผมอยากให้อ่านข้อความตัวนี้นอกจากของดร.บุ๋มปนัดดา คุณผู้ชมต้องฟังอันนี้นะและเราบอกนักข่าวเราละไปตามท่านนี้หน่อยผมอยากให้นักข่าวไปคุยกับท่านนี้จังเลยว่าสตงเขาจะตรวจการใช้งบ ตรวจแม้กระทั่งพริก
อืม
ที่กำลังกลายเป็นประเด็นเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยมันจริงเหรอทีมงานขึ้นข้อความของท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เลยท่านรองกฤษกระแสทิพย์ท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์และผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพท่านโพสต์ Facebook บอกว่า จริงๆเนี่ยท่านจะโพสต์ขอเป็นรูปถ่ายด้วยก็ได้จ้ะ เจาะจอ2ท่านบอกว่ารถบัสผู้ต้องขังคันนี้เป็น1ใน3คันที่ผมจัดซื้อสมัยเป็นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษปี 62 ด้วยงบประมาณคันละ 6 ล้านรวม 3 คัน 18 ล้านใช้ e-building ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อรับมอบรถจ่ายเสร็จ 3 คันสตง.ขอเข้าตรวจการตรวจดูกระบวนการการจัดซื้อดูสภาพรถว่าตรงกับคุณลักษณะตามข้อกำหนด TOR หรือไม่รถชุดนี้ขั้นตอนการซื้อ ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบแต่มีเพิ่มเติมคือเราขอเขาเยอะมากขอให้กั้นห้องแยกในรถเพิ่มแก้เรื่องที่นั่งโดยสารและแก้เรื่องระบบประตูให้ดีกว่าคุณลักษณะเดิมสุดท้ายก่อนส่งมอบรถก็ขอวิทยุสื่อสารนะครับติดประจำรถทุกคันผู้ขายไม่งองแงขออะไรให้หมดเพราะเราไม่ได้ขอเงินทอนผมไม่แน่ใจว่าสตง.ดีใจหรือเสียใจกลับไปปล.เจ็บใจตอนที่เขาไปตรวจอาหารดิบที่เรือนจำแห่งหนึ่งแล้วไปขอวัดขนาดความยาวพริกขี้หนูว่าเป็นไปตามคุณลักษณะหรือไม่เป็นใครก็เหงื่อตกครับ วัดพริกขี้หนูเพื่อจะตรวจว่าใช้งบคุ้มหรือเปล่าอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวรออาคารของตัวเองก่อนนะฮะนี่ขอขึ้นเพจของท่านอดีตนี่หน่อย
ค่ะ
ท่านอดีตรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เอาเป็นเพจเลยจากทีมงาน คือรถเนี่ยคู่กับรูปรถก็ได้ครับคือรถเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ใช้ตามงบ
ใช่
แล้วเขาขอติดตั้งเพิ่มแต่ไม่ได้เพิ่มเงินติดตั้งเพื่อให้มันดีกว่าเพื่อให้มันคุมนักโทษไม่ให้มันแหกหนีแล้วได้วิทยุสื่อสารสตง.มาตรวจเสร็จไม่พอไปตรวจพริกขี้หนูพอตรวจพริกขี้หนูเสร็จเหงื่อตก
ได้เพิ่ม ใช่ ค่ะ
เฮ้ย จะขอใบเสร็จพริกขี้หนูไหมวะ อันนี้ผมคิดแทนท่านล่าสุดเราไปเจอตัวท่านเลยฮะ
ค่ะ
เราถามบอกเขาตรวจพริกขี้หนูเลยเหรอแล้ววันนี้อาคารเขาเนี่ยเขาเงียบกิ๊บเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ้าวเปิดภาพท่านขึ้นมาเลยวันนี้ท่านอธิบายว่ายังไงครับ
ก็
ต้องยอมรับขอแทรกนิดนึง
ค่ะ
มีหลายคนเริ่มพูดถึงสตง.เยอะมากนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องให้ความเป็นธรรมท่านคิดว่าสตง.จะออกมาแถลงไหมล่ะแล้วการตรวจยิบตรวจย่อยแล้วของตัวเองเงียบเป็นเป่าสากเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นว่ายังไงท่านว่ายังไง
วันนี้เราเดินทางไปพูดคุยกับทางด้านของท่านกฤษนะคะอดีตรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็เป็นอดีตผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ลำปางค่ะท่านก็อธิบายบอกว่าไอ้ประเด็นเรื่องของการจัดซื้อด้วยผ่านวิธี e-bidding ของรถบัสของกรมราชทัณฑ์เนี่ย
แป๊บหนึ่งท่านเอาพริกขี้หนูมาโชว์ด้วยเหรอไหน
ติดใจ
ท่านคงติดใจมากสตง.จะวัดเม็ดพริกขี้หนูฮะและยังไงต่อแม่
เอาเรื่องพริกขี้หนูเลยไหมคะ พริกขี้หนูเนี่ยเป็นเรื่องที่ติดใจคือจริงๆเรื่องรถบัสมันจบไปเพราะว่าทุกอย่างเขาก็ทำถูกต้องใช่ไหมเขาไม่ผิดแต่ว่าก็แค่สงสัยแค่นั้นเองแอบคิดในใจ
ไม่ผิด พูดง่ายๆคือได้ของดีดีกว่าคุ้มกว่างบ ถูกไหมแต่สตง.ก็จะตรวจให้ได้และตรวจถึงพริกขี้หนูอีก
ใช่ ใช่ ใช่ไอ้เรื่องรถบัสเนี่ยเขาก็แค่แอบคิดในใจแค่นั้นแหละว่าพอจ่ายงบประมาณปุ๊บสตง.มาตรวจปั๊บเลยนะคะแต่เนื่องจากรถได้มาตรฐานแล้วก็ได้เพิ่มด้วยก็จบไปแต่ที่ติดใจเนี่ยเรื่องของการตรวจสอบพริกมากกว่าเพราะว่ามีเรือนจำใกล้เคียงของตัวเองถูกสตง.ตรวจสอบคุณภาพอาหารและวัตถุดิบที่ให้นักโทษตอนแรกก็ตรวจน้ำหนักพริกปรากฏว่าน้ำหนักพริกแต่ละเม็ด น้ำหนักมันผ่านเกณฑ์จบไป
จบไป
แต่น้ำหนักผ่านไม่พอต้องมาวัดความยาวของพริกด้วย
เฮ้ย
ปรากฏว่าพริกหลายๆเม็ดมีความยาวไม่ผ่านเกณฑ์
เฮ้ย
บางเม็ดสั้นกว่ามาตรฐาน
เฮ้ย
<laughs>
เล่าต่อยังอยากจะตกใจอีกยังอยากจะตกใจอีก
ซึ่งทางด้านของท่านกฤษเนี่ยบอกว่าจำไม่ได้นะเขามีเกณฑ์มาตรฐานความยาวของพริกที่กำหนดไว้เลยนะ
เฮ้ย
ว่าต้องยาวเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
คือเขาอันนี้เขาจำไม่ได้ค่ะว่ายาวเท่าไหร่
52เหรอความยาวพริกแม่ บ้าไปแล้วนี่ผมไม่ได้ว่าสตงนะผมอยากจะรู้เดี๋ยวสตงคุณต้องกางขนาดมาตรฐานพริกไทยใช่ไหม
อันนี้พริกจินดา
มีผมเพิ่งรู้ ถ้าบอกจะไปตรวจคนในเรือนจำเพื่อดู มาตรฐานชายไทยมันยังมีตัวเลข <laughs> ถูกไหมมันมีมาตรฐานพริกไทยเนี่ยเหรอมันยาวเท่าไหร่และยังไงต่อครับเมย์
คือท่านก็มองว่าเอ้ยการตรวจสอบความยาวของพริกมันโอ้โหมันจุกจิกเกินไปหรือเปล่าคือถ้าจะดูเนี่ยไปดูความสดใหม่ของวัตถุดิบพริกดีกว่าไหมเช่นพริกคั่วไม่ร่วงไม่เน่าน้ำหนักพริกได้ตามคำสั่งซื้อหรือเปล่าอันนี้พอเข้าใจคือไปดูน้ำหนักก็ได้ไงแต่ดูขั้นถึงความยาวของพริกเนี่ยโอ้โหมันเกินไปหรือเปล่าอยากให้สตง.ไปตรวจสอบโครงการภาครัฐที่ใช้งบประมาณมหาศาลแล้วมันไม่เกิดประโยชน์มากกว่าเช่นโครงการก่อสร้างสระน้ำเพื่อการเกษตรบนภูเขาไม่เห็นมีบ่อน้ำเลยแล้วการไปขุดบ่อน้ำบนเขาจะมีน้ำที่ไหนไหลขึ้นไปได้งบประมาณมันก็สูญเปล่าหรือเปล่าแบบนี้ถึงทางด้านตัวเองเนี่ยท่านกฤษบอกจะไม่เห็นด้วยกับการทำงานด้านการตรวจสอบความยาวพริกในเรือนจำแต่ท่านกฤษมองว่าสตง.ก็ยังเป็นองค์กรที่จำเป็นต่อชาติในการตรวจสอบเงินแต่มันต้องมีหลักเกณฑ์มีการทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้หรือเปล่า
ถูก
มันก็มีบางเรือนจำใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับเขาก็เข้าสุ่มตรวจนะครับเรื่องอาหาร ซึ่งอาหารจัดเลี้ยงผู้ต้องขังเนี่ยเรา ซื้อทุกวันนะครับ เช้าๆก็จะมีผู้ส่งอาหารเนี่ยจะส่งอาหารดิบให้เราทุกวันเขาก็คงจะมาดูวิธีการจัดซื้อของเรานะครับว่าถูกต้องเรียบร้อยแค่ไหนทีนี้ในคุณลักษณะของที่ซื้อเนี่ย มันก็ค่อนข้างจุกจิกอะเพราะว่าเราก็กำหนดกันไว้เยอะเพราะว่ากลัวว่า ซื้อของโดยที่ไม่มีสเปคเดี๋ยวมันดูไม่เข้าท่ากันเลยไปกำหนดซะเยอะเลย จริงๆถ้าเกิดไม่กำหนดเรื่องขนาดนะมันก็พอจะไปได้อยู่นะ เอาแค่ความสดนะครับอย่างพริกเนี่ยมีความสด นะคั่วไม่ร่วง ไม่เน่านะครับ น้ำหนักได้ตามคำสั่งซื้ออันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วพอดีไปกำหนดเยอะ แต่เขาก็ไปเลือกตรวจเขาไม่ได้ตรวจวัดปริมาณไม่ได้ตรวจวัดน้ำหนักแต่ไปตรวจคุณลักษณะเฉพาะ ซึ่ง
เขาตรวจอะไรบ้างนะครับ
ตรวจหลายรายการนะครับจริงๆตรวจหลายรายการแต่ที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังเนี่ยคือว่า
อย่างเรื่องพริกเขา ตรวจแบบไหนครับเรื่องพริก
ก็เอามาดูว่ามันสดไหมนะแล้วว่าความยาว ความสั้นอะไรอย่างประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรือนจำที่ผมดูแลเป็นอีกเรือนจำหนึ่งก็บ่น
อย่างเรือนจำนั้นคือพอสตงตรวจในเรื่องขนาดความยาวของพริกอะครับเขาบอกไหมครับว่าต้องขนาดเท่าไหร่ขึ้นไปแล้วก็ตกลงได้มาตรฐาน
ผมจำไม่ได้แต่มันมีบางเม็ดนะครับพริกบางเม็ดเนี่ยพริกมันไม่เท่ากันเป๊ะทุกเม็ดหรอกนะครับ
ครับ
มันจะมีสั้นบ้างยาวบ้างตามธรรมชาติของพริกเนี่ย
นั้นพี่มองว่ายังไงบ้างการตรวจสอบลักษณะอย่าง
โอ้ยแบบนี้เรานึกถึงกรรมการที่เป็นกรรมการตรวจรับมาซึ่งสตง.มานั่งอยู่ตรงหน้าแล้วให้เราดู เอาพริกให้เขาดูว่าขนาดมันเป็นยังไงเนี่ยผมว่ามันก็เกิดความเครียดกันนั่นแหละนะครับ
คุณผู้ชมครับ ยังไงก็จำเป็นเพราะจะต้องมีคนดูว่าใช้งบประมาณยังไงแต่พอเรื่องมันไปถึงคิวตัวเองทำไมเงียบล่ะครับล่าสุดอยากให้ดูคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหน่อย
อืม ค่ะ
คุณวสันต์ไพหลีกลี้คณะกรรมการสิทธิ์ออกหนังสือนะครับเอาย่อๆหลักใจความสำคัญเลยคุณผู้ชมฮะเรียกร้องให้ทางด้านของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินออกมาชี้แจง
อืม ใช่ค่ะ นอกจากออกมาชี้แจงแล้วก็อยากจะให้มีการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายอย่างรอบด้านและโปร่งใสเพื่อทำความจริงให้ปรากฏ เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำนองเดียวกันแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ แล้วอยากจะให้สำนักงานสตง.ให้ความร่วมมือในการสอบสวนเต็มที่ พร้อมกับรับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นเอาจริงเอาจัง ไม่น้อยไปกว่าที่เคยไปตรวจสอบหน่วยงานอื่นๆก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
นี่ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเรียกร้องแต่เรายังไม่เจอสตง.ออกมาพูดอะไรเลยระหว่างที่ทางด้าน
ค่ะ
คณะกรรมการสิทธิ์คุณวสันต์วันนี้ก็ตั้งคำถาม
ค่ะ
ไหนลองเปิดภาพโครงสร้างสตง.ให้ดูหน่อยสิทีมงาน โครงสร้างตึกก่อนถล่มที่เป็นภาพเขาเรียกอะไรนะภาพออกแบบความหรูหราแล้วต่อไปนี้เนี่ยใครจะเป็นคนถามสตง.ไหมล่ะเอ๊ะเหล็กแบบนี้เนี่ย ได้มาตรฐานไหมเอ๊ะทำไมเก้าอี้ต้องนั่งตัวละเป็นแสนเอ๊ะทำไมเก้าอี้ต้องปิดแผ่นทองจากอิตาลี
อืม ค่ะ
จำได้ไหมฮะคือวันนี้สตง.นิ่งกิ๊บเลย แล้วก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าทำไมสตง.ไม่ออกมาพูดบ้างความจำเป็นกับงบประมาณที่คุณใช้
อืม
อันนี้ผมไม่ได้โจมตีสตง.นะอย่างที่บอกคณะกรรมการสิทธิ์เขายังถามเลย
ค่ะ อืม
ล่าสุดกลับมาตรงนี้เรื่องเก้าอี้ผมจะไม่ให้เวลาเยอะแล้วเพราะเรานำเสนอเยอะมากสำหรับช่อง8แล้วคุณผู้ชมไปดูย้อนหลังแต่เดี๋ยววันนี้จะไปหานอมินีกันต่อ ขอเอาล่าสุดก่อนเปิดผังงบประมาณเฟอร์นิเจอร์ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหน่อยครับขนาดพริกคุณยังตรวจเลย
อืม
เก้าอี้คุณอะ ตอนนี้คนที่เซ็นเนี่ยคุรุพันธ์เนี่ยผมว่าวันนี้น่าจะหายใจหายคอไม่คล่องแล้วปรากฏ28ชั้นที่ต้องยัดพวกเฟอร์นิเจอร์เข้าไปงบประมาณวงกลมหรือยังทีมงาน139 ล้านนะฮะ
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ นี่ยังไม่รวมตกแต่งถูกไหมฮะเฉพาะไอ้เก้าอี้ทีมงานมีภาพพวกเก้าอี้ไหมเอาขึ้นมาประกอบหน่อยก็ได้เปิดเป็นจอที่2หน่อย อย่างที่เห็นคือไอ้แบบโครงสร้างที่เราขึ้นให้ดูเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็คือเหมือนกับอ๋อเข้าใจว่า139 ล้าน เอาขึ้นมาคู่กันเลยครับถ้ายังหาภาพไม่เจอเอาขึ้นมากับผังโครงสร้างเอาขึ้นมาเลยนี่ฮะ ทั้งหมดนี้ เป็นตัวเลขของสตง.เอง
ค่ะ
แต่ไม่เคยมีใครขึ้นมาตรวจสอบคุณ
ค่ะ
จนกระทั่งวันนี้พอคุณเกิดเรื่อง ชมรมที่เขาต่อต้านการทุจริต
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยต้องออกมาตั้งคำถามถึงคุณดังๆว่า จำเป็นขนาดไหน139 ล้าน นี่ฮะ แล้วยังไม่นับรวมถึงเก้าอี้ ฝักบัว
อืม
แล้วก็โต๊ะทำงาน และก็พรม
ค่ะ
ที่ใครอยากรู้เปิดย้อนหลัง YouTube ข่าวช่อง8ละเอียดยิบไม่เล่าซ้ำแต่วันนี้จะแค่โชว์เอกสารตัวใหม่ทีมงานวงทันไหม139คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม ถ้าไม่เห็นก็ขยับตัวใกล้จอทีวีหน่อย นี่อุตส่าห์บอกให้วงแล้วนะนี่ฮะ มันสำคัญคือตัวเลขและนี่ เดี๋ยวมองไม่เห็นเอาเต็มจอเลยเต็มจอเปิดเต็มจอเอาบาร์ลงให้หมดเดี๋ยวมองไม่เห็น นี่คือเขาสรุปจาก28ชั้น คุณผู้ชมเห็นแต่ละชั้นไหมที่ต้องซื้อพวกเก้าอี้อะไรเฟอร์นิเจอร์เนี่ย6 ล้าน6 ล้าน5 ล้าน4
ค่ะ
ล้าน3 ล้าน139 ล้านครับคุณผู้ชมฮะ แต่เราต้องรอฟังเขาชี้แจงด้วยนะเพราะเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์พิเศษอย่างที่บอกรับแขกบ้านแขกเมืองหรือเปล่าแต่ละชั้น